ป้าจ๋า นะ นี่นี่นี่บอกแล้วใช่ไหมว่าไม่ให้ไม่ให้พ่นน้ำลายบอกว่ายังไงว่าไม่ให้พ่นน้ำลาย
เจ๊
เข้าใจไหม
โอ้ยมึงอ้วกใส่กูทำไมล่ะ
ใครจะอ้วกใส่แล้วไม่เคยพ่นใส่คนอื่นเขาเนี่ยอ้วก
โอ้ย
นิสัยไม่ดี มันสกปรกไหมมันเชื้อโรคตอนนี้รู้ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ เอฟ ซี ส่งครีมให้อันนึงถ้ามันไหนพ่นก็ต้องเอาอะไรเอาครีมเอาเอาฟันออกทีทีทีละซีกใช่ไหมถ้าพ่นจะเลาะฟันออกเนี่ยฟันเนี่ย
เออ
มาวันนี้เรากิน
แล้วมันร้ายอ่ะกินยาแล้วกินอาบน้ำไป
กันนะ อ่าเดี๋ยวเราชนกัน
อ่ะเร็ว ยกก็ได้หนีหนีไป
มันเท
อ่าหนึ่งแก้วนงนุช
เออยกก็ได้หนีไปรำคาญรำคาญ
สองแก้วพุทธวาจา
เออเร็วเร็ว
สามแก้วยกตั้งนานแล้วไม่ไปไหนเลย
กำลังจะยกเนี่ย
เร็วๆเลย
โอเคยกละ
ไม่ไปไหนเลย เพิ่งจะหมดขวดแรกเนี่ยแก้วเนี้ยอาขวดแรก
โทษนี้เยี่ยมอย่างหนัก กูเป็นพยาบาลด้วยชีวิตจริงนะ
ขวดที่สองกำลังจะเปิด
เออใช่เอา
พี่โนเป็นตำรวจ
เร็วๆเลยใช้เวลา ยก
ยกก็เยอะอ่ะนี่หนีหนีไป นี่หมดไปอืม
อย่าอย่าวางมิมเดี๋ยวเดี๋ยวมันเดี๋ยวพระ
จะเทอีกแล้วเนี่ย
อ่าเดี๋ยวพระสั่งตกอีกเอาเข้าลึกๆหน่อย
อืม
พระชอบสั่งจังเลย เร็วๆนะ เริ่มเจ็บตาแล้ว จะฟ้องแม่มีคนแกล้ง
อืม
ไบร์ทไบร์ทสบายดีนะใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้ใกล้นี่นะครับครบกำหนดแล้วก็
เออโอเค
อีกไม่กี่วันเลยครับก็ น้องก็ไม่ได้เป็นอะไรแล้ว
ท้องอืดมากเลยอะ
โอ้ย โอ้โหท้องอืดเลยอ่ะ
เดี๋ยวเรียกพี่โนดมานะ
อืมทำไมทำไมทำกับหนูได้เนาะ
ไปไหนป้อม ไปดูจะถามแม่มีอะไรก่อนเดี๋ยวค่อยไปสายเพราะว่าเออรอผักมาเนี่ยวันเที่ยงอ่ะ อืม
ชุดอยู่ตรงไหนเนี่ย อันนี้
ไม่เดี๋ยวก่อน
ที่จับน้ำนะ
กุนเชียงมีอ่ะข้าวผัดไปก่อนเลยมื้อกลางวันไม่เท่าไหร่หรอก
เจ๊ดีกับหนูมากนะ
อะไรก็ทำก็กินได้หมดกลางวันอ่ะ
เออมื้อกลางวันทำอะไรก็กินทั้งนั้นแหละ
ใช่
ข้าวผัดกุนเชียงใส่ไข่ข้าวใส่ไปเลยผัดไปเลยมื้อกลางวันไม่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  ไม่มากไม่เหมือนมื้อเย็นมื้อเย็นคนเยอะ
อืดท้องแน่นท้องมากเลยอะ
เขียนเลขให้หน่อยเลขอะไรนะ
ทำให้คนงานกับพวกนี่
ฮะ
เขียนเลขอะไรเขียนเลขให้หน่อยเลขอะไร
เขาก่อน
โอ้ย เดี๋ยวก็ฝัน
เพราะเราต้องรอผักว่าลงสายนิดนึง
อ่าไม่ฝันใช่ไหม
มันจะราคาหนึ่งราคาถูกหน่อยเช้าไปราคามันจะแพง
เจ๊หนูแน่นท้องมากเลย
เหรอ
ช่วยหนูด้วยสิเรียกพี่โนดมา
เนี่ย
ที่เลขอะไร
เขียนให้หน่อย
เปียกคุยอะไรกันอ่ะเปียก เขาคุยอะไรกันอ่ะ
เขียนเลขให้หน่อยเร็ว
กำลังที่อยู่เก่งหวยอยู่
เขียนเลขให้หน่อย
ฝันอะไรล่ะ
นี่ก็จะให้พัฒนาให้อ่ะ
ไม่เอา
เขียนให้ตัวตัวเดียวตัวเดียว ทุกจะเอาไปแทงแล้วถูกเลขไปพาไปเที่ยว
พี่โนดโทรมาแล้ว
อ่ะ อ่ะเอาเอาสองตัว อ่ะคิดให้ดีๆนะเอาเอาเอาแม่นๆนะ
มองไม่เห็นเลยนะ
เออไหนเขียนเลยเขียนเลย อ่ะเขียนเลยเขียนเลยเอาแม่นๆนะ เออ อุ้ยน่ารักจังเลยนี่เลย
นี่
สองสี่
<laughs> ไม่แทงนั่นแหละเจ๊ไม่ต้อง
สองสี่
ไม่ต้องบอกคนอื่นหรอก
เข้าล็อกเลย
หนูเริ่มใจนะคนตาดู
อะไรนะเรียกอะไรนะ
สอง
ไม่บอกเราสองสี่
สองสี่
ไม่บอกเราด้วยว่าว่าเขียนอะไรเปียกดูดิสองสี่ไม่บอกนะ
วายช้างเย็ด
ไม่บอกเออไม่บอกสองสี่
ป้าทำตัวอย่างนี้ยังหนัก
อืม
ฮะ เออไม่บอกเขาไม่บอก เขาไม่บอกเปียก
ชุดอยู่ตรงไหนอะที่จะใส่เวลาอาบน้ำ
อืม พรุ่งนี้โอ้โหออกพรุ่งนี้แล้ว
วางไว้แล้ววางไว้แล้ว
เขาไม่บอกเราสองสี่เออเขาไม่บอก
เจ๊ดีกับหนูมากจะสวดให้มึงเยอะเลยนะ ให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง
จ้า
อืม
หนูเป็นคนมีอาชีพนะพ่อแม่หนูอะ
เขาไม่บอกเรา
ไม่ใช่แบบนี้เลย
สองสี่เขาไม่บอกนะสองสี่
สองสี่ขึ้นลงขึ้นลงเลยนะเน่ เน่ขึ้นลงด้วย
นะ
เดี๋ยวขึ้นลงด้วยกันงวดว่าที่แล้วจะได้ไหม
ไม่ตอนแรก พี่ลุงบอกอะไรวะตอนแรกแบบวันนะเองบอกว่าอะไรนะสอง สองแปดหรือเปล่าสองแปดหรือเปล่า ลุงพูดตอนแรกอะสองแปด
ฝันฝันเห็นฝันเห็นหิ้งพระสามชั้น
เออเออ
สองสองมีสองชั้น เอออย่าให้สองสี่เราก็ซื้อเราก็ซื้อ
อืม
ซื้อสองสามมาก็ได้นะลดแต้มหนึ่ง
ลดแต้มเพิ่มแต้มไง
เออลดแต้มเพิ่มแต้มอ่ะ
ลดแต้มเพิ่มแต้มก็ต้องสองสองสามสองสี่สองห้าดิ
เออใช่ลดหน่อย
เออมันก็ต้อง
เติมอีกแล้วเนี่ย
เออเดี๋ยวเอาตังค์ก่อนเดี๋ยวรอก่อน
เจ๊ไม่ไหวแล้วแน่นมากเลย
เหรอโอ้โห
ไม่ เอฟ ตี วาย เลยบอกจัดไปค่ะมา เร็ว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 
เอาเอาอ้วกเลยอ้วกเลยอ่ะอ้วกเลยอ้วกเลย
ไม่บางคนบอกสองสี่พัน
อ้วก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 
เออของเขาเออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเพิ่งให้หมดแก้วก่อนเดี๋ยวเขารู้
ทำกับหนูอย่างนี้พี่โนมันยิงมันเลย เจ๊เป็นคนดีกับหนูนะ
อืม
เดี๋ยวเขารู้เดี๋ยวเขารู้
พระย่ำรู้ อีนี่เนี่ยคนจะยิงมันตาย
อืม
มันจะอ้วกอีกแล้ว